สวัสดีค่ะ แม่พามาดูถุงทองนะคะ มีแมวบ้านไหนเป็นแบบนี้ไหมคะ ช่างสงสัยไปหมด อยากเล่นน้ำ แม่เปิดก๊อกน้ำ แม่เห็นเขานั่งทำเล่นอย่างนี้ตั้งนานแล้วค่ะ โดยที่ไม่กลัวน้ำเลย ดูนะ มีใครทำอย่างนี้บ้าง มีแต่เขากลัวน้ำกัน มีแต่เขากลัวน้ำกัน แล้วเรากลัวซะที่ไหนอะน่ะ ดู คงสงสัยว่ามันคืออะไร หรือว่าอยากเล่นน้ำลูก ดูนะ มีใครเหมือนเขาบ้างเนี่ย ไม่มีใครเหมือนเขาเลยค่ะถุงทอง อยากรู้อยากเห็นไปซะหมด พี่ทองกวาว กิน ข้าวอิ่มแล้วเตรียมขึ้นนอนแล้วค่ะ หนูทองสุก อันนี้ทองสร้อยค่ะ วันนี้แม่เอาหนุ่มๆออกข้างนอกแยกกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ถุงทองเริ่มติดสัดอีกแล้ว สามสาวนี้หาย ตอนนี้ถุงทองเป็นค่ะ ก็เลยต้องจับแยกกันหน่อย ยังไม่เลิกค่ะ ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกอยากเล่น ดูความอยากรู้ของเขานะ น้องจะเป็นเด็กฉลาดแล้วก็หูไวมากค่ะถุงทอง จะเล่นหรือจะกินลูก จะกินก็น้ำหนูอยู่นี่ไง นั่นน้ำก๊อกนะ กินไม่ได้นะลูกนะ คนหนึ่งอยู่ข้างล่าง คนหนึ่งอยู่ข้างบนเลย ถ้าทองกวาวก็จะชอบมานอนข้างบนค่ะ นอนบนกรง แต่ถ้าทองสร้อยเขาจะยึดตรงนี้ของเขาเลย ตรงนี้จะเป็นที่ประจำของเขาค่ะ พอยังลูกพอไหม เล่นพอยัง เล่นพอยัง ฮะ อ๋อยังไม่พอ หนูเล่นอยู่แม่เห็นหนูเล่นนานแล้วนะลูก เห็นเล่นอยู่นี่นานแล้วนะ พอดีปั๊มแม่มันค้างค่ะมันก็เลยน้ำก็เลยไหลค่อยแม่ก็เลยเปิดทิ้งไว้ให้น้ำมันไหล เป็นของเล่นของถุงทองเขาล่ะ แล้วคนนี้ทำไมลูกจะอ้อนอะไรแม่หืม ฮะ ทองสุกจะอ้อนอะไรแม่ลูกสาวน้อยกระโปรงแดงเนี่ย ฮะ สาวน้อยกระโปรงแดงช่วงนี้อากาศเย็นแม่เลยใส่เสื้อให้น้องทุกวันเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใส่ทั้งวันนะคะใส่แค่ช่วงเช้า ใส่ให้แค่ช่วงเช้าที่อากาศมันเย็นๆ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆจะเริ่มง่วงแล้วค่ะ กินอาหารเสร็จก็จะง่วงกันก่อน